สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้ที่พี่เพชรหายไปก็ไม่มีอะไรหรอกวันนี้ก็ หลังจากเสร็จธุระก็นี่แหละ จะประมาณนี้แหละ
ไทอุดร ค่อยไปซื้อกับข้าวกลับมาเจ้าทำอะไรเนี่ย
เริ่ม จัด
โอ้โห
สวน บ้านเป็ดเรา ร้าน <coughs> ตอนนี้แสงมันกำลังได้ไหมแสงกำลังงามก็เลยแบบ อยากถ่ายให้ดู เห็นไหม แสงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
อันนี้ไหม
โตอยู่นี่เด้อ
ให้ใช่ไหม
ใช่
นี่นะ
นี่เห็นไหม แสงมันกำลังได้เห็นไหม สวยงาม พี่โคกพี่กิก็หิวข้าวกันแล้ว เพราะว่าวันนี้ ไปทั้งวันเพิ่งกลับมา นี่เห็นไหมแสงกำลังงาม นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็สวยประมาณนี้แหละ สวยปะ นี่สวยงามครับตอนนี้เราก็เริ่มจัดเริ่มแต่งแล้วเด้อ ไปเดี๋ยวไปดู
คือศิลปะใช่ไหม
มันคือศิลปะ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านเรา แสงมันสวยไหมตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินนี่ตอนนี้เราก็มาที่ สะพานไม้เลื้อยเราเด้อนี่เห็นไหม บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละนี่มีอะไรแปลกตาไปไหมนี่กำลังต้นไม้กำลังจะเลื้อยแล้วเด้อนี่ เห็นไหมวันนี้พี่เพชรก็กำลังจัดอยู่ จัดแต่งให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันเข้าร่องเข้ารอยมันจะได้สวยงาม ก็จัดไปเรื่อยแหละเพราะว่ามัน เป็นศิลปะ แต่ถามว่า มันต้องเสร็จไหมมันต้องเสร็จมันต้องปรับไปเรื่อย ปรับไปเรื่อย นี่เห็นไหม ก็จะเดินออกมาก็จะนี่ประมาณนี้แหละ สะพานไม้เลื้อยมาถึงตรงบ่อปลาเรา ที่ปลาปลา ทั้งหลาย สาวๆทั้งหลาย มุมนั้นยังไม่ได้เก็บนะพี่เพชรยังไม่นั่นหามุมลงให้เพื่อนบ่ได้ นี่ เห็นไหมก็จะประมาณนี้แหละสะพานไม้เลื้อยเรา นี่ โอ้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่มีความสุขนะ ชอบบรรยากาศที่จัดกับต้นไม้นี่ เป็นอะไรที่แบบ เพลินดี เห็นไหมงามบางมันจะว่า โอ้ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ตามเดิม นั่นแหละ พระอาทิตย์กำลังตกดิน ก็เลยแบบอยากถ่ายให้ดูนะมันงามไหม เห็นปะพวกนะ ระเบียงไม้เลื้อยเรา ถ้ามานั่งตรงนี้ก็มองออกไปตรงระเบียงไม้เลื้อยก็จะเห็นแบบประมาณ feel อารมณ์นี้แหละประมาณนี้แหละ มองมาถ้าด้านนี้ก็ feel อารมณ์ประมาณนี้ นะ สวยงามตามท้องเรื่องแต่ถ้าเปิดไฟจะงามกว่านี้อีกเด้ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดไฟมันยังไม่มืดเท่าไหร่ก็เลยยังบอกท่านเปิด นี่ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเด้อ แต่ก็โอเคบอกเป็นยัง ไหวยังไหว <coughs> สู้ๆนี่เห็นไหม ปลาก็รอกินข้าว เดี๋ยวข้าวปลาก่อนดีกว่านะ เนาะไปเอาข้าวให้ปลาก่อน ไปเอาข้าวให้ปลาเราดีกว่า ปลารอกินข้าวอยู่เด้อเนี่ย แล้วก็นั่งหย่อนขาตอนเย็นนี่เห็นไหม สบายนี่ นี่ปลามารอกินข้าวแล้วหิวข้าวแล้วมั้งเนี่ย มีความสุข กับบรรยากาศทั้งไร่ทั้งนาเรา โอ้หิวแสดงว่าหิว มากันใหญ่เลยคนนั้น เอากิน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  นี่ไป กินเยอะๆจะได้โตไวๆจะได้ออกลูกออกหลานด้วย นี่ เห็นไหม ตรงนี้ก็สามารถนอน ชมดาวได้คุณนะเผื่อกลางคืนเผื่ออยากชมดาวก็นอนเล่น พัดลมมาเปิดตัวนึงก็โอเค สบาย สะพานไม้เลื้อยนะ โอ้ เย็น ฟินเขาบอก โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ดูคลิปดูโฆษณาพี่นัทกับพี่เพชรเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้จ้าไปแล้วบ๊ายบาย